สวัสดีครับ ผมมิว JUST GO Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้ จะมา รีวิว บ้านนะครับ ว่าทำไมผม ถึงเลือกเจ้า Yamaha PG1 มาใช้นะครับ แล้วก็มาดูครับว่าที่บ้านผมเนี่ย ทำไมผมชอบไปเข้าป่าอยู่ บ่อยๆ อันนี้ครับเนี่ยครับ อันนี้ที่บ้านพี่ชายครับ ก็มันมีแต่รถแบบนี้ครับ จะให้ผมไปซื้อรถอะไรล่ะ อันนี้ก็น้องชายคนเล็ก
Service
อันนี้ก็ บิ๊กไบค์พี่ชายซื้อมาก็ไม่ได้ขี่นะครับ คลุมผ้า ก็คือที่บ้านเนี่ยเล่นสายป่ากันมา สักพักแล้วนะครับ สัก 2-3 ปีละ อันนี้ก็ น้องชายรับ จัดสภาพรถแล้วก็ service ทั่วไปครับ อัพซีซีทำโช้คเซ็ตโช้ค หน้าโช้คหลัง เผื่อพี่ๆท่านไหนเป็นสายป่าก็ เรียนเชิญนะครับ ที่ Garage 79 อยู่จังหวัดลพบุรีครับ ตัวเมือง นี่อันนี้เรดเดอร์ อันนี้คันนี้ที่ผมเคยเอาไปป่า อันนู้นก็เวฟ คือเยอะที่เนี้ยรถเยอะมาก นี่ อันนี้ลูกค้ามาทำอะไร service ซีลโช้ค
นี่โช้คเน่ามา
ครับ ใครเป็นสายป่าอยู่จังหวัดไหน สนใจมาขี่เข้าป่าก็ได้นะครับ แต่ถามว่าผมซื้อไหม ผมไม่ซื้อ <laughs> เพราะว่ารถที่บ้านเยอะ ก็เลยไม่ต้องซื้อ จะเอาคันไหนไปเข้าก็ได้ เพราะผมไม่ใช่สายป่าที่แท้ทรูวันนี้ก็รถพี่ชายรอ อัปเดตชุดหน้า นู่น ครับ มีของเล่นเพียบ ที่นี่ นู่นอีก อันนี้ก็เลย ของคลิปครับว่าทำไมผม ถึงขับ PG1 ก็คือจริงๆเป็นคนที่ชอบ ออกทริปกางเต็นท์ อะไรอย่างนี้มากกว่า แต่ก็มีไปบ้าง บางที ไม่มีอะไรทำก็ไปกับพี่น้องๆ ขับรถเล่นประมาณนั้นครับ ก็อันนี้เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันครับ เผื่อใครสนใจนะครับ มาเที่ยวลพบุรีหรืออยากจะมาขับรถเล่นนะครับ หรือใครเป็นสายวิบากอยู่แล้ว ก็มาเจอกันได้นะครับ ที่ จังหวัดลพบุรีครับ หรือใครอยากจะทำรถ เซอร์วิสรถวิบาก ก็ติดต่อมาได้ครับ ที่ใต้คอมเมนต์หรือ จะปรึกษาหรืออะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบ แล้วก็เดี๋ยวน้องชายก็กำลังทำช่องนะครับ เกี่ยวกับ รถวิบากด้วย ก็ ประมาณนั้นครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมกัน แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กัน ก็เดี๋ยวจะมีคลิปอัปเดตต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็อาจจะมีเข้าป่าบ้าง แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วผมจะเน้นไปเที่ยวมากกว่า ไปกางเต็นท์ไปแคมปิ้งอะไรเงี้ยครับ ตอนนี้รถก็ แหละของใกล้จะครบแล้วก็ยังมีติดคลิปอีกอันหนึ่งที่ว่าให้รีวิวกล่อง power box ของผมนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ ว่า ผมเตรียมอะไรไปบ้าง เพราะว่าตอนนี้อุปกรณ์ก็ยังไม่ลงตัว มันก็ยังขาดอีก กระจุกกระจิก แต่ถามว่าตอนนี้ก็พร้อมที่จะ ออกทริปได้แล้ว ประมาณหนึ่ง ก็เดี๋ยว เร็วๆนี้อาจจะมีทริปใกล้ๆ ไปนอนใกล้บ้านเลยครับ ไปเช็คของเทสของก็อย่าลืมติดตามและรับชมกันด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ